นี่ปุ๋ยใบบักขามดินใบบักขามอย่างดีเลยครับ ต้นใบบักขาม เดี๋ยวผมสิมาอัปเดตให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ แม่ธรณี ลูกหลานปลูกทุเรียนไว้ตรงนี้ ขอให้ออกดอกออกผลงดงาม หรือพระภูมิเจ้าที่ พระภูมิเจ้าที่ที่อยู่ที่นี่นะครับผม ลูกหลานมาฝากต้นทุเรียนไว้หนึ่งต้นตรงนี้ ขอให้ออกดอกออกผลดกสวยงาม ให้ลูกหลานได้กินนะครับ น้ำเสร็จแล้วครับ จังซี่แหละครับผมค่อยเบิ่งเด้อมันสิแตกขึ้นมา ก็ค่อย จังใดก็อย่าลืม ถ้ามักสูตรนี้นะครับผมสูตรนี้นี่กล้วยน้ำว้า กล้วยน้ำว้า ไข่ดิบ ทั้งเปลือก ไข่ดิบทั้งเปลือกเหี่ยว เหี่ยวข้นอีหลีเด้อครับผม <laughs> แล้วก็ปุ๋ยไอ้นั่น ปุ๋ยลูกมะเดื่อผมเลือกลูกมะเดื่อเด้อ แต่ว่าเป็นลูกสุกของมัน ลูกสุกเสร็จปั๊บตักโขยตักโขยไปหมักไว้ พอหมักไว้เขาสิกลายเป็นปุ๋ยอย่างงามเลยพี่น้อง เดี๋ยวเบิ่ง มาเบิ่งหม่องนี้เด้อ